สวัสดีค่ะ ครูชื่อสุนาทิพย์เป็นมาศนะคะ หรือว่าเรารู้จักกันก็คือครูเปลวเนาะ วันนี้ครูจะมาสอนคณิตศาสตร์ป .หก นะคะ ในเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือในเรื่องของหรมและครน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปหาครนเอ้ย อะไรนะครนและหรม เราต้องรู้จักตัวประกอบก่อนนะคะ อ่า มาดูว่าตัวประกอบคืออะไร ความหมายของมันก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับที่เรากำหนดให้ได้ลงตัวอ่ะอาจจะความหมายอาจจะงงๆ ก็คือถ้าสมมติว่าเรากำหนดตัวเลขหนึ่งมาให้ เอาง่ายๆคำว่าตัวประกอบของมันก็คือหาตัวเลขที่จะหารตัวเลขที่เขากำหนดให้เนี่ยลงตัว มีอะไรบ้าง นั่นแหละเรียกว่าตัวประกอบของมันใช่ไหมคะอ่ะมาดูตัวอย่างเพื่อที่เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น อ่ะอย่างเช่นเขาบอกว่าสามสิบหารด้วยหกลงตัว แสดงว่าหกเป็นตัวประกอบของสามสิบคำว่าหารลงตัวเศษเป็นศูนย์นะคะ เศษเราต้องได้ศูนย์ก็คือ สามสิบตั้งแล้วหารด้วยหก หกเนี่ยเอาไปหารสามสิบ หกเท่าไหร่ได้สามสิบก็คือหกคูณห้าใช่ไหมคะหกคูณห้าเป็นสามสิบอ่ะเศษเป็นศูนย์แสดงว่ามันหารลงตัวแสดงว่าหกเนี่ยเป็นตัวประกอบของสามสิบ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือเขาบอกว่าสามสิบเนี่ยหารด้วยสี่ไม่ลงตัว แสดงว่าสี่ไม่เป็นตัวประกอบของสามสิบ อ่ะหมายความว่าสี่เนี่ย เอาสามสิบตั้งแล้วไปหารด้วยสี่ก็คือสี่เท่าไหร่ได้สามสิบ มีไหมคะ ซึ่งสี่คูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่อ่ายี่สิบแปดใช่ไหมคะสี่คูณแปดเป็นสามสิบสองอ่ะซึ่งมันเกินสามสิบมันไม่มีตัวไหนใช่ไหมคะที่เอาสี่ไปคูณแล้วได้สามสิบก็คือมันไม่มีเศษเป็นศูนย์ แสดงว่าสี่เนี่ยหารสามสิบไม่ลงตัวแสดงว่าสี่ก็ไม่เป็นตัวประกอบของสามสิบ โอเคอันนี้คือง่ายๆหลักของ ตัวประกอบนะคะอ่ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่าจำนวนที่หารสิบแปดลงตัวอ่าประกอบด้วยก็คือหนึ่ง สอง สาม หก เก้า สิบแปด หมายความว่าทั้งหกตัวเนี่ยหารสิบแปดลงตัวอ่ามาดูหนึ่งซึ่งหนึ่งก็หารสิบแปดลงตัวใช่ไหมคะว่าหนึ่ง หารอะไรก็ได้จำนวนนั้นอ่าหนึ่งเนี่ยหารลงตัวทุกตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าดูสอง สองก็หารสิบแปดลงตัวสองคูณเก้าได้สิบแปดใช่ไหมคะสามอ่าสามเท่าไหร่ได้สิบแปดก็คือสาม หก อ่าเรามาดูหก หกเท่าไหร่ได้สิบแปดก็คือหก สามใช่ไหมคะ เก้า เก้าเท่าไหร่ได้สิบแปดก็คือเก้า สองแล้วก็สิบแปด ก็ต้องหารสิบแปดลงตัวอ่าข้อสังเกตเนี่ยตัวประกอบของมันมันจะประกอบไปด้วยหนึ่งเสมอ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจะหารทุกตัวลงตัวใช่ไหมคะแล้วก็ตัวมันเอง และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือถ้าตัวเลขที่เขากำหนดมาให้เนี่ย เป็นจำนวนคู่เราจะมีสองเป็นตัวประกอบเสมออ่าเพราะว่าสองเนี่ยหารจำนวนคู่ลงตัวทุกตัวใช่ไหมคะคำว่าจำนวนคู่ก็คือสอง สี่ หก แปด อ่า สิบ สิบสองอ่าเราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ อ่ามาดู ต่อไปเราก็รู้แล้วว่าตัวประกอบนี้คืออะไรทีนี้ครูก็จะให้เราไปหาตัวประกอบของสี่ตัวนี้มา ซึ่งก็คือสิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบแปด หาตัวประกอบมาว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเราสังเกตทั้งสี่ตัวก็คือเป็นจำนวนคู่หมดเลยแสดงว่าทั้งสี่ตัวเนี่ยจะมีอะไรเป็นตัวประกอบคะ มี อ่ามีสองใช่ไหมเพราะสองเนี่ยหารจำนวนคู่ลงตัวใช่ไหมคะและหนึ่งอ่าทุกตัวเนี่ยจะมีหนึ่งเป็นตัวประกอบเพราะหนึ่งก็หารสิบสองลงตัวหนึ่งหารยี่สิบลงตัวหนึ่งหารยี่สิบแปดลงตัวแล้วก็หนึ่งก็หารสามสิบแปดลงตัวใช่ไหมคะและอีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้แน่ๆก็คือตัวมันเองใช่ไหมคะตัวมันเองย่อมหารตัวมันเองลงตัว อย่างสิบสองเนี่ยสิบสองก็ต้องหารสิบสองลงตัวใช่ไหมคะอย่างยี่สิบ อ่าก็ต้องมียี่สิบ เป็นตัวประกอบเพราะว่ายี่สิบก็หารยี่สิบลงตัว โอเคนะคะให้เราไปทำมาสี่ข้ออ่าเราทำได้อะไรเขียนใส่กระดาษแล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะคะก็คือไลน์กลุ่มป หก ปีหกสี่นะคะ ซึ่งอ่าถ้าเกิดนี่ ใครยังไม่เข้านะคะไปชวนเพื่อนมาถ้า มาเข้าไลน์กลุ่ม นะคะนี่ก็คือให้ คิว อาร์ code ไปแล้ว ใครที่รู้ว่าเพื่อนคนไหนยังไม่เข้านะคะไปดึงไปเชิญมาเราจะแจ้งรายละเอียด ทุกอย่างนะคะทั้งทางโรงเรียนแล้วก็ในเรื่องของการเรียนลงในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของตัวประกอบก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดนักเรียนมีอะไรสงสัยก็ทักไปถามในไลน์กลุ่มได้ตลอดนะคะและอย่าลืมทำนะคะแบบฝึกหัดที่ให้ไปสี่ข้อง่ายๆเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ